เอาละครับวันนี้พบกับคุณแจ็คกี้จ้า
<laughs> อุ๊ยสวัสดีค่ะพี่หนุ่มค่ะ
สวัสดีครับ นี่ทำไมดูเด็กลงเนาะ
ใช่ค่ะ ก็คือเรื่องราวเป็นอย่างนี้ก็คือว่าหนูอะรับบทในละครแล้วก็แบบว่าในเรื่องเนี่ยหนูจะต้องเด็กกว่าความเป็นจริงแบบโห7-8 ปีเลยพี่หนุ่มซึ่งในละครเราจะเอาแต่หน้าเอาแต่การแต่งตัวผมเฉยๆมันก็ไม่ได้ มันก็ต้องเริ่มมาด้วยกลิ่นด้วย มีการขายของนะคะ ก็คือว่าวันนี้นะคะแจ็คกี้มาพร้อมกับเซต So Sexy Box Set นะคะ บอกเลยนะคะว่ากลิ่นนี้เนี่ยก็คือหวานซ่อนเปรี้ยวนะคะ เป็นกลิ่นดอกไม้หอมๆมีความเป็น fruity นะคะ คุณก็คือจะกลายเป็นผู้หญิงที่แบบว่าดูหวานแต่ว่าซ่อนความเซ็กซี่เอาไว้นะคะ แล้วก็เป็นกลิ่นที่สามารถที่จะเข้าได้กับทุกลุคเลยนะคะ เป็นเซตแบบนี้เลยนะคะ ใช่แจ็คกี้จ้ามาเป็นเซตแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเซตนี้นะคะบอกได้เลยว่าเป็นเซตที่ปังมาก เขาก็จะมีน้ำหอมนะคะ ใช้คู่กับโลชั่น อันนี้บอกได้เลยนะคะว่ากลิ่นคือติดทนมาก แล้วนี่ favorite ชอบมากนะก็คือ body oil นะคะ ตัวนี้แจ็คกี้จะแบบทาแล้วตัวก็จะเงาเงาๆถ้าเที่ยวทะเลแล้วทานะ โอ้โห ใส่กับบิกินี่นะอู้ยพี่หนุ่มดี
เหรอ สุดนะ
บิกินี่อันนี้มีที่หยอดชุดชั้นใน
จะหอม
มีเซตนี้แล้วยังไม่พอค่ะนี่เรามาพร้อมกับรุ่นคลาสสิกนะคะ 3 กลิ่นตรงนี้เลยนะคะ Fin in Love นะคะ เป็นลุคแบบคุณหนูดูอ่อนโยน หรือว่าสีฟ้านะคะ ก็คือจะมีความแบบเป็น finishes อาบน้ำเสร็จกลิ่นหอมสดชื่นนะคะ และตัวสุดท้ายกลิ่น Finale นางจะมีความคล้ายสุดเซ็กซี่ แต่ว่าจะขี้เล่นซนๆ สดใสมากกว่า
ครับ
วันนี้นะคะแจ็คกี้นะคะมาพร้อมกับโปรโมชั่นที่ปังปุริเย่สุดๆ เซ็ตสุดคุ้มวันนี้นะคะ ก็คือได้รับไปเลยค่ะ น้ำหอม 4 ขวดด้วยกันนะคะ แล้วก็รวมถึง So Sexy Box Set เซตนี้ด้วย
ครับผมนี่คือเรียกว่าเซ็ตถวายตัว
Hand lotion นี้อีก 3 หลอดนะคะ แล้วก็มีทิชชู่เปียกค่ะ นี่ค่ะ น่ารักมาก เป็นทิชชู่เปียก smiley นะคะ อีก 2 ชิ้น แล้วก็มีถุงมือ smiley อีก 2 ชิ้นนะคะ รวมทั้งหมดเป็น 14 ชิ้นนะคะ ปกติคือราคา 9,000 กว่าบาท แต่ว่าวันนี้จ่ายเพียง 1,990 บาทเท่านั้นนะคะ โทรไปได้เลยค่ะที่ 021146466 add ไลน์ไปก็ได้ค่ะที่ @fin8 จ้า
ขอโปรโมชั่นของเซ็ตถวายตัวอีกสักครั้งหนึ่งฮะ
เซ็ตสุดคุ้มวันนี้นะคะ ได้น้ำหอมไปเลย 4 ขวดจุกๆนะคะ รวม So Sexy Box Set ไปด้วยนะคะ แล้วก็แถมโลชั่นแฮมไปอีก 3 หลอดนะคะ ทิชชู่เปียก smiley อีก 2 ชิ้นนะคะ แล้วก็ถุงมือ smiley อีก 2 ชิ้นนะคะ รวมทั้งหมดเป็น 14 ชิ้นปกตินะคะ ราคาเกือบ 9,000 กว่าบาท จ่ายเพียง 1,990 บาท โทรเลยค่ะที่ 021146466 นะคะ หรือว่า Line @fin8 ค่ะ
แอดขายเก่งมาก
ขอบคุณค่ะ
นะคนอื่นมาจะนิ่งๆแต่คุณนี่มันสดชื่นเหมือนน้ำหอม
อุ้ยขอบคุณค่ะ อย่าลืมใช้นะคะ Madame Fin ค่ะ
โอเค <laughs> เอาวันนี้ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะพี่หนุ่มค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ลาไปก่อนผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ